ค่ะก็สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกคนก็ทยอยออกไปนั่งแล้วนะคะ คนก็ทยอยทยอยออกไปแล้วค่ะ เพราะว่าคนก็บางคนก็รีบไปทำงานนะคะ มาผูกแขนแล้วก็รีบไปทำงาน เพราะว่าเขาหน้านี้เขาหน้าเกี่ยวข้าวเนาะคนก็มาแล้วก็ผูกแขนก็รีบกลับบ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีหมอลำบอกมีหมอ เออ มีหมอลำกลางวันด้วยนะคะ ก็บ้านของอันนี้ก็เถียงนาของอาจารย์เด็ดนะคะ ก็มาทำอยู่เถียงนาไม่ได้ทำอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือเถียงนามีนามีสวน
เอาเขาแน่นะเราน่ะ
เออ เอาเอาเบามามาหายกว่านี้สักวัน
อาหารก็ดีหาก็ดีดีกันหาดีกัน
เออดีก็เข้าขวัญเจ้ามาโฮมมาเด้อขวัญอยู่โรงบ่โรงบาลขวัญอันขี้ไหขี้เฮียนเตะหนีเลยขวัญหังขวัญมีมาเด้อนับแต่มือนี้เป็นต้นไปเพื่อสุขภาพแข็งแรงแข็งป่านฟ้ากาป่านตะวันเด้อแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานี่ก็ไหลนี่เบิดเป็นเศรษฐีร้อยล้านละมือนี้นะเนาะงานอ้าวอันนี้สี่ทิศสามทาง อาจารย์เด็ดเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดแจใดก็ให้ลังไหลไฟพัดมาหาเขาให้เงินเข้าคือห้าฝนอย่าเจ็บอย่าจนน่ะ
อันนี้เขาฝากมาไอ้นุชไอ้นุช
ปะ
บ้านเมื่อแล้วเอาห่อมือเขาเด้อ
ก็มีแค่นี้แหละเนาะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงละอันนี้ก็ไม่ได้จับเอาจากเธอเนาะมาได้มาได้มาหังมามีได้ขวัญเอ้ยมายิ้มเปยๆรับเงินหมื่นเงินแสนนะ <laughs>
เออนั่งไหมบอก
มาเด้อมา
เออ
เออนั่นละ
มารับเงิน
อยู่ดีไม่แห้ง
คือคือคือ
แสน
เด้ออยู่ดี
เออ
เงินหมื่นเงิน
ไม่แห้งเด้อมัน
เป็นได้เลย
แสน
มือมัน
ลูกชาย
เงินโอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ดอกอันนี้
ยืนเด้อ อยู่ห้องไอซียูอยู่
ได้ยินแค่ข้าว
มันยังอยู่ห้องไอซียู
หมอเขาเก่งอยู่ดอก
เพ้อเฮ้ย
เออ ถ้ามันไข้แน่ละม้าเขาใช้ยาสมองแล้ว
เออหมอเขาเก่งอยู่
เออ มันละดีได้ละม้า
มันแน่นก็ไม่ต้องเอาออกมาเด้อขวัญเอ้ยเฮ้ยอยู่ดีไม่แห้งได้
เออเฮาอยู่ดีไม่แห้งได้ อยู่น้ำลูกน้ำหลานน้ำ
อืม
พี่น้ำน้องไปน้ำนี่นี่ละ
ลูกเต้าข้าวสารเฮอตุ้มเฮอโฮม
แม่ก็ได้
อ้าวมา มาแล้วแม่
พี่เราให้ช่วยเห็นนะมาเขานี่
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งปานฟ้ากาปานตะวันมีเจ็บมีจนก็พอละเนาะ
เออ ให้อยู่ดีไม่แห้งให้มัน
เออมันยืน มันยืนมันยืนมันยืน
เป็นลมโผลมใส่ได้
อย่าเจ็บอย่าจนเนาะก็พ่อละ
จะกระทุเดี๋ยวไปตายเพื่อตายก่อนเพื่อ
อืม มีตายมีตายมวนน้ำเดียวนี่ล่ะ คนบุญหลายไปสิเลอปะซอยเหลือคนแผ่ตะกอน
เออได้พึ่งพาอาศัยซอยเหลือคนท่านี้เลยละเป็นพะโหล
เนาะ
โอ้เจอห้าได้ตายนะ
ดูเขาลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยมันละตาย
มีตายมีตายเบื้องแน่นี่บุญหมู่เอามาแบ่งจนเนาะ
เอ
<laughs> จน้ล้นเลยล่ะ
ย
นั่งพัด กินข้าวกินน้ำเด้อ
ตัดเลย
เบิ่ง
เบิ่งเขาให้มันดูเลยได้
ไม่ได้กิน
แกเบิ่งเขาให้มันดูเลยได้
อันนี้ก็
เบิ่งเบิ่งนะ
เราได้มือสะก้อน
เออเมื่ออะไรเลยเห็นสว่างแล้วมาเด้อ
อืม อืมอืม
สว่างแล้ว
มือสะก้อน
มันยาไม่หลาย
เออเออ
สว่างแล้วนะแม่
แบ่งห้าร้อยน่ะมันแกะไม่อ้อเออเออคอยแกะอ้อแล้วก็ดึงอ้อดึงอ้อ อันนี้ก็แม่ครัวนะคะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอาลาบไปคุณประสานพอวะ เอ็มเลยนี่น่ะ
ค่อยนะบอก ค่อยเอาลาบ มีค่อยมีกินค่อยจะมือพุ้นเนี่ย
โอ้จานเจ้าน่ะ
ร้องขอ
โต๊ะสองโต๊ะโต๊ะ
เอา <laughs> สลบ
จาน
ก็อันนี้ก็ เขาเรียกว่าป้าเก๋ป้าเก๋นะคะกำลังป้าก้องป้าเก๋นะคะกำลังทำงานตัก
นั่นละมออยู่ตรงเขาขึ้นเปล่าน่ะ เปล่าจะได้อยู่บ่หม้อนั้นน่ะขึ้นเปล่า
ลาบขมักเขม้นอยู่นะคะเพราะว่าแจกคนไม่กินก็จะให้ห่อไปกินบ้านนะคะ
ดันได้เอฟก็จะรู้ไงได้นำไปไปอยู่คนนั้น เฮ้ยถ้าจะหมดมันจะเผา
ก็มีป้าตาลมีป้าก้อง
ไปไม่เผาหนูจะเผายังได้อยู่
มีป้าเก๋ มีสำนาน
อะไรคะ โอ้ยคุณเลย จ้า กระปุ่นก็หมดแล้ว น้าเต่าขึ้นมาอีกนะเอาลงมาจักจ้องไว้เสร็จจักสอง
เอา เอาสองอย่างก็พอละ
จ้องไว้จักสามก็ได้สองเลยมันยังห้าน่ะลงมา
เป็นเรื่องเกี่ยวข้าวหมดแล้วบอก
หมดแล้วก็ยาได้เดี๋ยวยังไม่เกล
ยังไม่เกี่ยวอันนี้ก็จักละเอ็นนะเลย
ขายหมดแล้วก็ขายดีหมดแล้วก็แล้วดู เกลเลยแหละจักเอ็นเลยอยู่
<laughs> พอเกี่ยวแล้ว
แต่บาทก็ยังแต่บุญก็ยัง
ป้าเพิ่นได้หลายเนาะ
หลายมองมองกันน้อยแต่นี่ก็น้อย
ก็ย่าดอกได้ข้าวอีลาเอ้ย ได้หลายก็แห้งได้หลาย
เขาก็ไม่ได้ราคาขนาด
ยาละเอ็ดนะปีนี้นะเธอเขาเอ็ดเธอเธอเขาปุมาแต่งมาเตาหลายลาเด้อ
มาใหม่บ่เฮ้ยสวยเห็นเฮ้ยนี่นะ
เอออันหลายสีเท่าไดเฮ้ย
ไม่ได้ไปส้มเฮ้ย
คิดมาได้ละขายถือเฮออัน นี่มีกระโปรงได้กระเป๋าใหญ่เท่าได
เออสวย
เด้ สีอื่นสีแดงสีเผือกก็ไม่อึดนะมักสีนี้
สีนี้ละงาม
ลาบครับลาบลาบลาบ
สีนี้ละงาม
ลายนี้ลายอื่นก็ได้หลาย
สอง
บ่เหรอปกี้ก็อาหารบ่
เออ
สามแกงนึงเอามาโลดนะเอาไปเติมกับเพิ่นทั้งคุณ
ให้จะได้ผักกินกับลาบเด้นี่
เอาแม่มากกันเราคือเฮ้ย
เอออ่ะ พอพอกระลำ
มะเขือได้ได้วะ
ได้แล้วมาคือ ได้แล้วเลยแต่มาแต่งมาแต่งก็เยอะดอก เมื่อสะก่อนมันยะแล้วจังมาอี
ตักอันนั้นให้แน่
เดี๋ยวจะได้ข้าวปุ้นนี่ได้อยู่บ่
เอาไหมเฮ้ย
เอาข้าวปุ้นกัน อันเขาฝากเงินมาหน่ะเอาข้าวปุ้นเขาเขาสิถุงนึงโอ้ <laughs> คำเขาฝากเนาะ
สองพ่ออันนี้น้องพ่อต้อม อันนี้น้องตะมูนอันนี้นะเขาพาเงินมา
ไปแล้วได้เฮ้ย กัน
เพิ่นว่า ขอถามหลายคนคอยบอกเฮอแล้ว
บ่แม่มันจังน้อยนะเบิดเด้อ
ไปคอยเอาอีเธอหน้ารถคอยเด้อ ไอ้สักถุงอ่ะ
ของผู้อื่น
เอาแกงเฮอของเขาตะมูนอันนี้นะอันนี้ของพ่อต้อม
ได้เงินบ่ ได้เงินบ่ ของผู้อื่นนี่สามร้อยห้าสิบได้อันนี้นะ
อันนี้นะของตะมูนพอพระเงินมานะ
มีได้ก็ไปเอาก้อนก็ได้
เอออันนี้นะเขาปุ้นเขา
อันนี้ก็
บอกคู่คนละบอก
ป้าจิ๋มนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ป้าจิ๋มก็แจกนั่งแจกนะคะ เป็นญาติ